สวัสดีครับ ผมนายชานนท์ มูลตรีวันนี้จะมานำเสนอโปรเจคเครื่องให้อาหารสัตว์ผ่านแอพBlynk ครับ และนี่คือ หน้าตาโค้ดของเราที่เตรียมไว้นะครับ นี่ก็เช็คดูได้นะครับ ว่าโค้ดเราถูกไหม ครับและนี่ก็คือ อุปกรณ์นะครับ โดยบอร์ดต่อวงจรก็จะประมาณนี้ครับ ใช้บอร์ด ESP 8266 นะครับ ก็จะแสดงผลการทำงานนะครับ โดยผ่านแอปพลิเคชัน Blynk นะครับ นี่นะครับ พอกดก็จะเปิด ตรงนี้ก็จะเปิดขึ้นนะครับ ให้อาหารสัตว์หล่นลงมานะครับ ก็จะแล้วแต่จะไปประยุกต์ใช้ต่อได้นะครับ ขอบคุณครับ